สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเกาก็มีเคล็ดลับที่จะช่วยแก้ไขปัญหาเกี่ยวกับหน้าอกหย่อนยานมาบอกต่อค่ะสำหรับสาวๆท่านไหนนะคะ ที่รู้สึกว่าหน้าอกตัวเองเริ่มยานนะคะ ต้องห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ เมื่อมีปัญหานะคะ เราก็ต้องรีบแก้ไขค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเราต้องมารู้สาเหตุต้นตอของการทำให้หน้าอกหย่อนยานกันก่อนเลยค่ะ 1คือการไม่ใส่บราค่ะ สาวๆอาจจะรู้สึกอึดอัดนะคะ แต่ว่าการไม่ใส่บรานี่แหละค่ะ เป็นสาเหตุอย่างหนึ่งเลยที่ทำให้หน้าอกหย่อนยานนะคะ เพราะการใส่บราค่ะจะช่วยรองรับสรีระของหน้าอกนะคะทำให้หน้าอกดูกระชับแล้วก็ได้รูปยิ่งขึ้นค่ะ 2 คืออายุที่เพิ่มขึ้นค่ะ แน่นอนค่ะว่าเมื่ออายุมากขึ้นนะคะสรีระร่างกายของเราก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไปค่ะ หน้าอกก็จะดูหย่อนยานนะคะ วิธีที่จะทำให้หน้าอกกลับมาดูเต่งตึงเหมือนเดิมนั่นก็คือการออกกำลังกายบริหารหน้าอกนั่นเองค่ะ 3 คือการให้นมบุตรค่ะ สาวๆที่ให้นมบุตรนะคะ จะทำให้หน้าอกดูหย่อนยานค่ะ เราสามารถนะคะออกกำลังกายบริหารหน้าอกได้ค่ะ ซึ่งก็จะมีท่าบริหารนะคะสำหรับคุณแม่โดยเฉพาะเลยค่ะ 4 คือการลดน้ำหนักค่ะ เมื่อน้ำหนักลดอย่างรวดเร็วนะคะ แน่นอนค่ะว่าสิ่งที่ตามมาก็คือทำให้หน้าอกยานนั่นเองค่ะ เพราะว่านะคะไขมันตรงหน้าอกจะสลายหายไปด้วยค่ะ วิธีที่ดีที่สุดนะคะ นั่นก็คือการออกกำลังกายอย่างค่อยเป็นค่อยไปค่ะ จะทำให้หน้าอกนะคะ ไม่เสียรูปทรง แล้วก็ไม่ทำให้เสียสุขภาพอีกด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นสาเหตุของการทำให้หน้าอกหย่อนยานค่ะก้าวขอแนะนำเลยนะคะ ใครไม่อยากหน้าอกยานค่ะ ต้องออกกำลังกายนะคะ บริหารหน้าอกเป็นประจำค่ะ แล้วก็นวดกระชับหน้าอกนะคะ ด้วยสบู่ของ HAPCEN ตัวนี้เลยค่ะ ซึ่งเป็นสบู่เกรดพรีเมียมมากๆนะคะกาวใช้นวดเป็นประจำเลยค่ะ สบู่ HAPCEN ตัวนี้นะคะ นอกจากจะช่วยกระชับทรวงอกแล้วค่ะ เขายังช่วยกระชับผิวอีกด้วยนะคะทำให้ผิวค่ะดูชุ่มชื่นเต่งตึงแล้วก็อิ่มน้ำนะคะ ดูเนียนนุ่มน่าสัมผัสพร้อมยังช่วยผลัดเซลล์ผิวที่คล้ำเสียให้หลุดออกไป เผยให้เห็นผิวที่ดูขาวสว่างกระจ่างใสอย่างเป็นธรรมชาติยิ่งขึ้นค่ะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อเข้ามาสั่งซื้อกันได้เลยค่ะ ยังไงกาวก็ฝากไว้ด้วยนะคะ กับสบู่ HAPCEN ตัวนี้เลยค่ะ